นี่อาจเป็นเมนูที่หลายคนเห็นแล้วไม่กล้ากินนะคะ แต่ว่ามันเป็นอาหารหลักสำหรับเด็กๆในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของประเทศคองโก เพื่อที่จะแก้ปัญหาอาหารขาดแคลนค่ะ ตอนนี้ประมาณ หนึ่งในสี่ ของประชากรกว่า เก้าสิบเก้า ล้านคน ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก กำลังเผชิญกับวิกฤตด้านอาหารค่ะ โดยเฉพาะบรรดาเด็กกำพร้าทั่วประเทศ กำลังต้องทุกข์ทรมานจากภาวะขาดสารอาหารอย่างรุนแรงการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือการใช้วัตถุดิบที่ยังหาได้ง่ายตามธรรมชาตินะคะ อย่างเช่น แมลงที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งเขาก็กำลังมีการศึกษาค้นคว้ากันอย่างหนักเลยค่ะ เพื่อที่จะนำแมลงมาทำเป็นเมนูอาหารให้มากขึ้น ที่สำคัญคือไม่ใช่เพียงแค่การทำให้ท้องอิ่มเท่านั้นนะคะ แต่แมลงเหล่านี้ยังมีศักยภาพในฐานะทางเลือกของโปรตีนทดแทนเนื้อสัตว์ที่ยั่งยืน ทั้งยังช่วยแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการในประเทศแอฟริกาตะวันตกได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีองค์กรไม่แสวงผลกำไรนะคะ ที่ชื่อว่า Farm for Orphans เข้ามารับหน้าที่จัดหาตัวอ่อนที่อุดมด้วยโปรตีน ส่งให้กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในท้องถิ่น เพื่อช่วยเลี้ยงอาหารเด็กๆที่กำลังขาดแคลน โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ขวบ ซึ่งกำลังต้องการสารอาหารที่เพียงพอในการเจริญเติบโตค่ะ แมลงที่พวกเขาเลือกใช้เป็นหลักก็คือ ตัวอ่อนด้วงงวงมะพร้าวซึ่งทาง Farm for Orphans ก็ได้ศึกษาวิธีการเพาะเลี้ยง และเก็บเกี่ยวตัวอ่อนอย่างยั่งยืนในห้องปฏิบัติการ ทำให้ตอนนี้พวกเขาสามารถเพาะเลี้ยงตัวอ่อนด้วงงวงมะพร้าวได้มากถึง หกร้อยหกสิบ ปอนด์ต่อเดือน นำไปทำอาหารเลี้ยงเด็กๆได้หลายร้อยคนเลยค่ะ ขณะที่ร้านอาหารบางแห่งภายใต้การดูแลของ Farm for Orphans ก็เริ่มนำตัวอ่อนด้วงงวงมะพร้าวมาทำเป็นเมนูอาหารสำหรับจำหน่ายให้คนทั่วไป แล้วก็กำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งทางองค์กรเองก็กำลังมองหาช่องทางที่จะเพิ่มการเพาะเลี้ยงให้ได้จำนวนมากพอสำหรับจำหน่ายเชิงพาณิชย์ในอนาคตด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังคงเป็นเรื่องที่ยากนะคะ เพราะว่ายังขาดทรัพยากรที่เพียงพอค่ะ ด้านองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติก็ออกมาให้การสนับสนุนแนวทางนี้ค่ะ โดยเขาระบุเลยนะคะว่าแมลงนี่แหละค่ะ ถือเป็นแหล่งสารอาหารที่อุดมไปด้วยไขมัน โปรตีน วิตามิน เส้นใย และแร่ธาตุ ซึ่งบางชนิดสามารถนำมาใช้เพื่อการบริโภคของมนุษย์ หรือผลิตเป็นอาหารสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ